อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับ ก็จะมาตอบคำถามของนักศึกษาที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ คือเขากำลังเรียนในวิชาการบัญชีชั้นกลางหนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็เรียนเรื่องสินค้าคงเหลือ เขากำลังสับสนอยู่กับความหมายของสองชื่อนะครับ ก็คือคำว่าต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้นกับต้นทุนขาย มันแตกต่างกันอย่างไร คือทั้งสองคำนี้เนี่ยมันมีคำว่าต้นทุนเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันต่างกันที่คำต่อท้ายเท่านั้นเอง ก็เลยเกิดความสับสนอยากจะมาถามผมนะครับว่าความหมายของสองคำนี้นั้นมันต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันดูนะครับ คำว่าต้นทุน สินค้า ที่มีทั้งสิ้น กับคำว่าต้นทุนขาย บางครั้งคำว่าต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้นเนี่ยอาจจะเรียกว่าต้นทุนสินค้าก็ได้นะครับ ก็เรียกสั้นๆว่าต้นทุนสินค้าก็ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีคำว่าขายนะครับ มันก็เลยเป็นคำคนละคำกับคำว่าต้นทุนขายนะครับ คำว่าต้นทุนขายนั้นจะแยกออกมาอย่างชัดเจนเลยว่าเรียกว่าต้นทุนขายนะครับ เรามาดูความหมายของตัวนี้ก่อนนะครับ ต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้นหมายความว่าอย่างไร มันก็คือต้นทุนของสินค้าที่เรามีอยู่ในงวดนั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะขายไปแล้วหรือยังไม่ได้ขาย แต่ว่าเรามีสินค้าในงวดนี้ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เราก็คำนวณมาว่าแล้วไอ้สินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับในงวดนี้เนี่ยมันมีต้นทุนที่เราจ่ายตังไปซื้อมาเพื่อให้ได้มันมาเป็นของเราในงวดนี้เนี่ยเป็นเงินกี่บาท เงินทั้งหมดที่เราเป็นเจ้าของมันที่มันอยู่กับเรา หรือว่าเราอาจจะขายไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นสถิติที่เราจดเอาไว้ว่าสินค้าที่เรามีอยู่ในระหว่างงวดนั้นมันมีอยู่จำนวนเท่าไหร่ เป็นตัวเงินที่เราจ่ายเงินไปเท่าไหร่เนี่ยเอามารวมๆกันเรียกว่าต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในงวดนี้นะครับ บริษัทเนี่ยมีสินค้า สิบ ชิ้น ราคาชิ้นละ สอง บาท คือไอ้สิบชิ้นนี้อาจจะเป็นยอดที่ยกมาจากงวดก่อน หนึ่ง ชิ้น และอาจจะขาย ขายไปแล้ว สาม ชิ้น แต่ว่าเราเอามันมารวมๆกันเลยว่า ตั้งแต่ต้นปี และรวมกับระหว่างปีที่ซื้อมาซื้อมาซื้อมาเนี่ยนะครับ จนถึงสิ้นปี เอามารวมกันทั้งหมดเลยว่ายอดทั้งหมดที่เราจ่ายเงินไปทั้งปีเนี่ยเพื่อให้ได้สินค้ามาเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ เราเรียกว่าต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้นนะครับ มันก็คือเงินที่เราจ่ายไปเพื่อให้ได้สินค้ามานะครับ และสินค้านั้นอยู่ในงวดบัญชีที่เรากำลังพูดถึงนะครับ ไม่ว่าจะขายไปแล้วหรือเหลืออยู่ นะครับ มันก็เอามารวมๆกันนะครับ นี่เรียกว่าต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้น คือตัวเงินที่เราจ่ายไปเพื่อได้สินค้านั้นมาเป็นของเรา เป็นกรรมสิทธิ์ของเรานะครับ เรียกว่าต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้นนะครับ คือเงินที่เราจ่ายไป แต่ว่า คำนี้จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แม้ชื่อจะคล้ายๆกันนะครับ คำว่าต้นทุนขายหมายความว่าอย่างไร คำว่าต้นทุนขายหมายความว่า เฉพาะสินค้าที่เราขายออกไปเท่านั้น ถึงจะเรียกว่าต้นทุนขาย เช่น เราบอกว่า ต้นทุน สินค้า ที่มีทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ มีเท่ากับสิบหน่วย หน่วยละสองบาท มันคือเป็นตัวเงินก็คือยี่สิบบาทเท่านั้น ไอ้ตัวเนี้ยครับ มันคือของที่เรามีทั้งหมดเลยในระหว่างงวด คือยี่สิบบาท มันก็คือข้อมูลตรงเนี้ย นะครับ แต่ถ้าเกิดจะพูดถึงต้นทุนขายเนี่ย มันจะต้องดูเฉพาะ ของที่เราขายออกไปว่ามันขายออกไป เป็นจำนวนกี่หน่วย และจำนวนหน่วยที่ขายออกไปนั้นเป็นต้นทุนเท่าไหร่ คือเฉพาะที่ขายออกไปเท่านั้นนะครับ จะไม่ดูทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับ เช่น ถ้าเกิดจากโจทย์ข้อนี้นะครับ บอกว่า หนึ่งหน่วยคือยกมา เนี่ยนะครับ คือยกมานะครับ หนึ่งหน่วย และ สามหน่วย ก็คือขายออกไป คราวนี้ถ้าเกิดผมกำลังจะอธิบายคำว่าต้นทุนขายแล้วก็คำว่าต้นทุนขายก็คือไอ้สามหน่วยนะครับ ที่เราขายออกไปเนี่ย ต้นทุนขายกับคำว่าขายนั้นจำนวนหน่วยจะเท่ากัน คำว่าขายกับต้นทุนขายนั้นจำนวนหน่วยจะเท่ากัน แต่มันจะต่างกันตรงแค่ คำว่าขายนั้นจะใช้ราคาขายคูณจำนวนหน่วยที่ขาย แต่คำว่าต้นทุนขายนั้นก็เอาจำนวนหน่วยเดียวกันเนี่ยนะครับ แต่คูณด้วยราคาต้นทุนนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ผมจะมาอธิบายคำว่าต้นทุนขาย ดังนั้นคำว่าต้นทุนขายก็คือจากโจทย์ข้อนี้นะครับคำว่าต้นทุนขายคือจำนวนหน่วยที่ขายออกไปสามหน่วย เอาเฉพาะที่ขายออกไป คูณต้นทุน ของหน่วยที่ขายออกไป ต้นทุนที่เราจ่ายเงินไปก็คือหน่วยละสองบาท ดังนั้นคูณสองบาท เนี่ยนะครับ คูณสองบาท ก็จะได้กลายเป็นหกบาท หกบาทคือต้นทุนขาย เห็นไหมฮะจำนวนหน่วยที่ขายออกไปคือสามหน่วย คูณด้วยต้นทุนที่เราซื้อมาก็คือหน่วยละสองบาท คูณกันก็คือหกบาท หกบาทคือต้นทุนขาย สรุปต้นทุนขายก็คือของที่ขายออกไปในราคาต้นทุนนั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดผมต้องการจะเปรียบเทียบให้เห็นคำว่าต้นทุนขายกับคำว่าขายบ้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดผมจะพูดคำว่าขาย คำว่าขายก็คือจำนวนหน่วยที่ขายออกไปก็คือสามหน่วย คูณราคาขายสมมุติว่า เขาขายออกไปในราคา ขายหน่วยละ ห้า บาท คือปกติแล้วเนี่ยต้นทุนเราซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยเราจะต้องขายแพงกว่าต้นทุนถูกไหมฮะ ซื้อมาสองบาทก็ขายห้าบาทเพื่อได้กำไรต่อหน่วยก็คือสามบาทต่อหน่วย ดังนั้นข้อนี้นะครับเขาซื้อมาหน่วยละสองบาท เขาขายไปในราคาหน่วยละห้าบาทก็คูณห้า สิบห้าบาทคือราคาขาย นี่คือราคาขาย นี่คือราคาต้นทุนขายนะครับ ราคาขาย แพงกว่าราคาต้นทุนขายนะครับ ส่วนคำว่าต้นทุนขายก็สรุปกันเลยนะครับว่าต้นทุนขายคือของที่ขายออกไปในราคาต้นทุนที่ซื้อมา เฉพาะที่ขายออกไปนะครับ โจทย์ข้อนี้ขายออกไป สามหน่วยก็เอาสามหน่วยคูณราคาต้นทุน ส่วนต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้น หรือต้นทุนสินค้าทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ มันก็คือ ของทั้งหมดที่เรามีอยู่และเราจ่ายเงินไปนะครับ มันก็เรียกว่าต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้นนะครับ หวังว่านักศึกษาคงจะเข้าใจนะครับ ระหว่างคำว่าต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้นกับต้นทุนขายมันแตกต่างกันแค่เพียงว่าต้นทุนที่มีทั้งสิ้นก็คือต้นทุนทั้งหมดที่เราได้มันมา แต่ว่าต้นทุนขายหมายถึงของที่ขายออกไปในราคาต้นทุนเท่านั้นนะครับ